ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เอ่อ เรามีนักแสดงอีกหนึ่งท่านครับที่เมื่อกี้นี้มาแสดงไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาถ่ายทอดสดเสร็จแล้วนะฮะ จาก The Voice ครับ พี่กบทรงสิทธิ์ครับ โอ้ การ ตัวการเดินทางของฟ้าจรดทรายในครั้งนี้นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นการเดินทางที่สนุกสนานมาก มีความสุขมาก แล้วก็พวกเราได้เรียนรู้อะไรกันเยอะมากมาย จากกันและกัน แล้วก็จากผู้ชมทุกท่านในทุกๆรอบนะครับ เอ่อเพราะอย่างที่บอกไว้นะครับว่า ละครเวทีเป็นการสื่อสารสองทางนะครับ เพราะฉะนั้น reaction ต่างๆ ในแต่ละรอบเนี่ยมีความหมายกับพวกเรามากๆเลย ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาร่วมชม มาเป็นส่วนหนึ่งของฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลครับ แล้วก็ อย่างที่พูดไว้ทุกๆรอบครับ ละครเวทีจะอยู่ได้ต่อเมื่อมีคนดูนะครับ ขอบคุณมากๆ ละครเวที แต่ละเรื่องนะครับ แต่ละรอบนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบที่ที่สำคัญมากๆนะครับ ท่านเห็น ผู้คนที่อยู่บนเวทีกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกเยอะแยะมากมายด้วยกันนะครับ วันนี้ผมขอเชิญผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ขึ้นมาบนเวทีกันด้วยครับ เชิญครับ มาเลยครับ เชิญครับ คุณสาวน้อยฤดีพันธ์นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ พี่แหม่มสุการดานะครับ เป็นแม่มดแห่งการวงการร้องนะฮะ เป็น vocal coach นะครับ คุณแน่นสราวุธนะครับ ผู้แต่งเพลงเพราะๆทั้งเรื่อง คุณพรชัยนิสัยพันธ์นะครับ คนนี้เป็นผู้ช่วยของผมนะฮะ แล้วก็ ถ้าเผื่อ บางคนมาดูหลายๆรอบจะเห็นจะเห็นเขาอยู่บนเวทีด้วยนะครับ เพื่อมีใครป่วยเมื่อไหร่เขาจะเขาจะเสียบแทนไปหมดเลยนะฮะ คุณจ๊ะสัสวัฒน์นะครับ Production Design ของเรานะครับ ฉากสวยๆ งามๆในวันนี้นะฮะ คุณยุ้ยแห่ง Tube Gallery นะครับ Costume ครับ คุณบอส Choreographer ครับผม คุณหนุ่มวีรชัยทำฉากนะครับ ทำฉากด้วยอีกคนนึงนี่พี่เทียงนะครับ พี่เทียงพี่เทียงวิเชียรนะครับ เนื้อร้องครับผม บทละครนะครับ คุณเกศพิมดา แล้วก็คุณปอยพิมสุรีนะฮะ แล้วก็คุณโค้ชเป็น costume อีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากจากแล้วก็มีทีมงานอีกเยอะแยะมากมาย คุณบอมนะครับ คุณบอม คุณบอม music director ของเรา แล้วก็นักดนตรี อยู่ข้างใต้นี้นะครับ เล่นสดกันทุกรอบ ขอบคุณมากๆครับ ข้างหลัง control อีกเยอะแยะนะฮะ แล้วก็ข้างๆเวทีอีกด้วย โอ้ ครับผม จากที่พวกเรา คนเบื้องหลังนะครับได้ได้ คิดเรื่องนี้มานะครับ แล้วก็เขียนบทแต่งเพลงกันมาจริงๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับพอมาเวอร์ชันนี้ปีนี้ก็ได้ปรับกันมากมายนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับ ปัจจุบันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลัง มีความสุขมากๆครับ เพราะว่า คนที่อยู่บนเวทีเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยผมขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกๆคนอีกทีได้ไหมครับ Thank you เรียกเลยนะครับผม คือโอเคแน่นอน ทุกท่านรู้จัก นักแสดงนำของเรานะครับ แต่ผมอยากจะให้ทุกท่านรู้จักกับ ensemble ของเราด้วยนะครับ ผมอยากให้ทุกคน ตั้งแต่คนนี้นะครับช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ บอกชื่อนามสกุลด้วยครับ อันนี้คิวสดนะครับ
สวัสดีครับผมโดนัทธนัทเอกอินทรัตน์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อชนกนันท์ชัยรักษ์ครับ ชื่อเล่นชื่อบอยครับผม
สวัสดีค่ะณัฐรสสุดแย้มค่ะ แนนนะคะ
สวัสดีครับสิงห์ราชบุญจันทร์ครับสิงโตครับผม
สวัสดีค่ะ โบวี่วรันธรแก้วมณีค่ะ
สวัสดีค่ะนัทกิตตาธิบดีชื่อเล่นชื่อแตงโมค่ะ
สวัสดีครับ บอสภัคภพเต็งสุวรรณครับ
สวัสดีค่ะ นันนลันกิติทวีเกียรติชื่อเล่นชื่ออู๋ค่ะ
สวัสดีครับ โจฮัน โจฮันอุมาครับผม
สวัสดีค่ะ กิ๊กกิ๊กอรดาบุญมีค่ะ
สวัสดีครับ เจมส์เจตพลคณิตชาตินะครับ
อ๋อสวัสดีครับ อิมภัทรวิทย์อิสรานนท์ครับ
สวัสดีครับภูมิแก้วฟ้าเจริญครับผม
สวัสดีค่ะ มัสซีทิติการเหลืองลุ่มทรัพย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโตโต้ธนเดชครับผม
สวัสดีค่ะ มาร์ชมนสิตาจารุศาสีค่ะ
สวัสดีครับ ออฟพุทธิพงษ์เจริญบุริศครับ
สวัสดีค่ะ กวรินทร์วัฒนาเคนอบเชยค่ะ
สวัสดีครับ ว่านปวินรอดประสิทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ นิวเบญญิกาพรหมจารีค่ะ
สวัสดีครับ เก่งสันทัดจริยศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ แพรรี่ธนวัลย์เอ็มดิตค่ะ
เอ่ออีกห้าท่านช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเก่งทัชยะครับ
สวัสดีค่ะ แก้มกุลกรพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับณเดชน์คุกิมิยะครับ
ไปต่อไปต่อมันก็ตายสิ กบทรงสิทธิ์รุ่งรบูศรีครับ